สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหก ช่องทางที่นำเสนอแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ก็มาพบที่พบกันที่สองตัวบนของช่องเหมือนเดิมมา มาไล่ดูไทม์ไลน์ตัวเลขของช่องงวดที่ผ่านมาก่อน อันนี้งวดของประจำวันที่ หนึ่งเดือนเก้าให้ที่วิ่งบนเจ็ดเข้าที่วิ่ง ออกสามตัวบนสี่เจ็ดแปดเข้าที่เจ็ดแปดนะคะสองตัวบน เข้าเป็นงวดที่เจ็ดของปี ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนเก้าให้วิ่งที่สามหลุด ออกแปดหนึ่งสองหลุดทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคะงวดนี้ ต่อไปงวด วันที่หนึ่งเดือนสิบ ให้ที่วิ่งเก้า เก้าหลุด เลขออกสองศูนย์สองเข้าแค่หลักหน่วยนะคะ เข้าที่หลักหน่วยให้แปดชุด เข้าหลักสิบหลุด ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนสิบ ให้วิ่งที่ห้าหลุด เลขที่ออกสี่สี่หกเข้าแค่หลักหน่วยอีกเหมือนเดิมค่ะหลักสิบหลุด ให้ที่แปดชุด ต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ให้วิ่งที่หนึ่งเข้าวิ่ง เข้าหลักหน่วยเข้าแค่หลักหน่วย หลักสิบหลุด หลักหน่วยเข้า ให้ที่ แปดชุด ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดให้วิ่งเจ็ดหลุด หวยออกเก้าศูนย์หลุดหลุดทั้งสิบทั้งหน่วยเริ่มให้สิบสองชุดนะคะ เริ่มให้ที่สิบสองชุดต่อไปงวดที่แล้วงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ให้สิบสองชุดเหมือนเดิมให้วิ่งที่เก้า เข้าเลขที่ออกศูนย์เก้าเจ็ด ให้เจ็ดเก้าเข้าตัวตัดที่สามชุด ก็อยู่ในสองตัวบน อยู่ในหน่วยหลักบน ออกเก้าเจ็ดให้เจ็ดเก้า แปดเก้า สองเก้าตัวเน้นสามชุด ตัวรอง เข้าที่ตัวเน้นด้วย สอง สองชุดสามชุดเนาะงวดนี้ก็มาตามข้อมูลกันต่อ สำหรับคนงบน้อย งบน้อยก็เหมือนเดิมจะพยายามตัดให้เหลือให้น้อยที่สุดและให้เข้าที่สุดนะคะ ต่อไปก็มารับชมข้อมูลของช่องกันได้เลย รัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก เดือนสิบสอง สิบหก สายวิ่ง สายวิ่งงวดนี้ฟันที่เจ็ดนะคะ เจ็ดบน กับสองตัวบนมาดูหลักสิบหลักหน่วยของแอด ให้ที่สิบสองชุดเหมือนเดิมค่ะ และจะมีตัวตัดให้ จะเน้นให้ เน้นให้ที่สามชุดเหมือนเดิม ก็จะมี ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สาม แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง สิบสองชุด ตัวเลขที่ได้เกิดจากการคิดการคำนวณนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะ งวดนี้ถ้าให้ถ้าให้แอดคาดเดา ถ้าเจ็ดไม่มา ระวังแปดไว้นะ แปด แปดมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาสูงเหมือนกันนะคะ ถ้าเจ็ดไม่มาจริงๆว่าตัวเลขมัน แบบว่าก็รู้อยู่ถ้าเราถ้าตัวไหนที่มันดังมากๆหรือว่าอะไรอะไรมากๆตัวเน้นเน้นให้ที่เจ็ดนะคะสาม สามชุดเหมือนเดิม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เน้นให้ที่สามชุดนี้นะคะ ถ้าเจ็ดไม่มาหาซื้อเจ็ดไม่ได้ ลองลองพิจารณาแปดไว้นะ อยากให้เน้นที่แปดไว้ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปดเนี่ยค่ะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาได้เหมือนกันจากจากตัวเลข จากสูตรที่เคยทำมาค่อนข้างที่จะเด่นเหมือนกัน สิบสองชุดบน บนอย่างเดียวนะคะสิบสองชุดนี้ ลงล่างถือว่าผิดนะคะ ซื้อแค่บนอย่างเดียวถ้าซื้อ ฝาก เอฟ ซี พิจารณาด้วยรางวัลที่หนึ่ง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกช่องของแอด มีชัยหวยไทยสี่ห้าหก ฟันให้ที่ สิบสองชุดนี้ค่ะ มีชัย หวยไทยสี่ห้าหก อ่าให้เวลาแคปหน้าจอนิดหนึ่ง แคปไว้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยมีเงินใช้ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าทนอย่าท้อสวัสดีค่ะ